สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาชมบอนสีสวยๆนะคะที่เราจะบอกว่าที่เราบอกว่าจะแยกตู้นะคะถ้า แยกบอนสีนะคะแต่ละชนิดนะคะถ้าเราทำตู้เสร็จนะคะ แต่วันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะยังเย็บไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูคร่าวๆนี่ค่ะด้านในตู้เนาะก็จะ ประมาณนี้แหละค่ะเมื่อเช้าก็ เย็บได้ด้านล่างนะคะแต่พื้นเนี่ยต้องเอาพลาสติกใส่แล้วก็เอาน้ำใส่นะคะเราถึงจะได้วางได้สะดวกนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะอยู่ข้างใน ก็จะประมาณนี้นะคะถ่ายให้ชมคร่าวๆก่อนนะคะท่านผู้ชม ที่เห็นสวยๆก็หนุมานอมพลับพลานะคะหลายตัวอยู่นะคะท่านผู้ชม แต่เป็นตัวที่ ราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมบอนสี ชายชลนะคะต้นนี้เป็นต้น ที่สวยงามประจำบ้านของเรานะคะท่านผู้ชม นี่ออกมานอกตู้นะคะเพราะว่าตู้ยังไม่เสร็จดี วันนี้ลมแรงนะคะท่านผู้ชมดูใบของเขาดูความงามของเขานะคะ ชอบต้นนี้นะคะเขา แทงหลอดออกมา ใบไหนก็คือสีแดงนะคะมีใบเดียวที่ไม่แดงนะคะท่านผู้ชม มีใบเดียวเองที่ออกมาไม่แดงนะคะ ก็คือใบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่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 มีใบเดียวที่ไม่แดงนะคะ นอกนั้นก็แดงหมดนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ สวยค่ะท่านผู้ชมแทงหลอดออกมาใหม่ เห็นไหมคะ คาดแดงออกมาเลย ต้นนี้จะไม่หลุดนะคะไม่หลุดแดงนะคะ ลมพัดแรงมากเลยค่ะท่านผู้ชม แต่ถ้าอยู่ในตู้แล้วนะคะเราไม่ได้ใส่ถุงเนี่ย ส่วนที่ว่าเอาไม้ค้ำยันนี่จะไม่มีแล้วนะคะจะเอาออกหมดนะคะไม้ค้ำยันที่เห็นไม้ค้ำยันเพราะว่าเราใส่ถุงไว้นะคะท่านผู้ชมพอถุงแฟบนะคะเขาจะมาชนขอบไปจะทำให้ใบหงิกงอก็เลยต้องใส่ไม้ค้ำยันแต่ทีนี้ถ้าเข้าในตู้แล้วเราก็จะเอาไม้ค้ำยันออกนะคะ เย็นนี้น่าจะเสร็จนะคะท่านผู้ชม ถ้าเย็นนี้เสร็จเดี๋ยววันหลังเราก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมว่า บอนสีอยู่ในตู้จะเป็นแบบไหนนะคะตู้เราทำขึ้นมาเองนะคะท่านผู้ชม ให้ช่างเขาทำ เชื่อมเหล็กให้แล้วก็ซื้อพลาสติกใส มาเย็บเองนะคะท่านผู้ชม ตัวถัดมานะคะต้นนี้ก็โตแล้วนะคะ ต้นนี้โตแล้วท่านผู้ชมเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่แล้ว เพราะว่ารากเขาเดินดีมากนะคะท่านผู้ชม ชมพูทวีปตอนนี้6ใบแล้วนะคะ6ใบนี่ ใบเขาสวยค่ะ รากเขารากเยอะรากเดินดีมาก โตแล้วนะคะต้นนี้ ตอนซื้อมา ยังต้นเล็กอยู่นะคะไม่โตเท่าไหร่ตอนนี้สูงแล้ว เป็นทรงพุ่มนะคะ ป้ายสีทุกใบ ป้ายแดงทุกใบนะคะแดงเขียวสวยงามค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันแล้วแต่เขาจะออกแบบมาเลยนะคะท่านผู้ชม แต่ละใบนี่จะไม่เหมือนกันเห็นไหมคะใบนี้ป้าย มีแทบทุกมุมเลยนะคะ ตั้งแต่ปลายใบนะคะท่านผู้ชมด้านข้างมีสองเหมือนเอาสีมาแต้มนะคะ ต้นนี้ก็มีอยู่สอง ส่วนใบนี้มีอยู่สามเนี่ยค่ะความงดงามของเขานะคะต้นนี้ก็จะเป็นชมพูทวีปสวยงามค่ะท่านผู้ชม ต้นนี้ ราคาก็จับต้องได้นะคะ ถ้าเรามีแรงทรัพย์ไม่พอนะคะก็หาต้นเล็กนะคะก็จะประมาณพันกว่าบาทนะคะท่านผู้ชมแต่ถ้าต้นใหญ่ก็มันก็จะราคาแรงเนาะเพราะว่าเขาเป็นบอนสีที่ ก็หายากอยู่นะคะท่านผู้ชม ไม่ได้มีอยู่เกลื่อนกลาดนะคะก็คือ มีเฉพาะ ร้านเท่านั้นบางร้าน ก็คือแถวบุรีรัมย์ก็ดูถ้าดูร้านทั่วไป ก็อย่างละ ร้านละต้นสองต้นนะคะจะมีไม่เยอะนะคะ เต็มที่ก็ต้นหนึ่งสองต้นนะคะ อันนี้เราก็ซื้อมาตอนต้นเล็กเขาต้นเล็กเนาะก็1,900 บาทตอนนี้เขาโตแล้วนะคะท่านผู้ชม ต้นนี้โตแล้ว เราก็จะเก็บไว้ ชื่นชมความสวยงามของเขานะคะ สีสวยนะคะชมพูทวีปนะคะ สวยไม่แพ้ชายชลชายชลเขาก็จะออกพื้นขาวเขียวนะคะ พื้นขาวเขียว แล้วก็ป้ายสีแดง จะแตกต่างกันส่วนชมพูทวีปก็จะพื้นเขียวเข้มนะคะ พื้นเขียวเข้มแล้วก็ ป้ายแดง จะมีชมพูนะคะ ชมพูแดงปนกันนะคะ ส่วนชายชลแดง แดงพื้นขาวเขียว กระดูกใบก็เป็นไปตาม พื้นใบ ถ้าตัวไหน ใบสีแดงนะคะถ้าก้านใบใบไหน ใบสีแดงพื้นใบก็จะมีกระดูกใบสีแดงเห็นไหมคะเหมือนใบนี้เลยนะคะกระดูกใบสีแดงฝั่งสีแดงพอพื้นขาวก็จะมีกระดูกใบตามพื้นใบนะคะสีขาว ขาวเขียวนะคะ นี่ค่ะความสวยงามของเขา บอนสีแต่ละต้นนะคะก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เสร็จนะคะเสร็จแน่นอนตู้ยังไงวันนี้ก็ต้องเย็บให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตว่า เราจะจัด เรียงบอนสีให้อยู่ใน โซนแบบไหนนะคะเดี๋ยว เราค่อยมาดูกันนะคะคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมติดตาม ให้กำลังใจกันนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ คนทำคลิปจะได้ ทำคลิปออกมาดีๆมีกำลังใจทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะท่านผู้ชมบอกได้นะคะจะให้ ถ่ายบอนสีอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชม ท่านผู้ชม คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะมีบอนสีสวยๆให้ท่านผู้ชมได้ชมแน่นอนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ